อีเวนต์แรกของเพิร์ธเลยค่ะ ก็มาเปิดต้นคริสต์มาสของงาน The Mall ท่าพระค่ะ The Mall Lifestore ท่าพระค่ะ
เป็นไงบ้างคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งที่แบบถ่ายรูปได้
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ด้วยความที่เทศกาลคริสต์มาสเนาะเราก็จะแบบว่าตื่นเต้นกับการที่เราได้มาถ่ายรูปแบบพวกต้นคริสต์มาสกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่รู้สึกว่าใกล้เมืองแล้วก็เป็น location ที่น่ารักมากๆเลย
อืมปกติคริสต์มาสก็มีโอกาสได้เที่ยวแบบนี้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเพิร์ธอะเป็นคนชอบเทศกาลคริสต์มาสอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ไปถ่ายรูปเล่น
พอคริสต์มาสทีก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบแบบดูไฟอะไรเงี้ยค่ะ ใช่แล้วก็พอเห็นว่าที่นี่มีแล้วก็ใกล้บ้านเพิร์ธด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นแหล่งที่แบบเฮ้ยน่าสนใจอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าเชิญชวนหน่อยว่าใครแบบว่างๆเนาะช่วงเทศกาลคริสต์มาสมาได้
อ่ะ
ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองมาแวะถ่ายรูปกันได้ค่ะ เพิร์ธ confirm เลยว่าน่ารักจริงๆค่ะ
อืม
อ่ะเข้าประเด็นเลยละกันล่าสุดที่มีภาพถ่ายกับทอย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเรื่องราวมันเป็นยังไงทำไมวันนั้นถึงไปเจอกัน
เรื่องราวคือจะบอกก่อนว่าเพิร์ธกับพี่ทอยเนี่ยไม่มีอะไรเลยค่ะ คือเราสนิทกันในฐานะพี่น้องจริง ๆ ค่ะ ด้วยความที่พอทำงานอยู่ในแบบว่าวงการเดียวกันแวดล้อมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาไป location ถ่ายก็จะเจอกันตลอด ด้วยความที่ทีมงานที่เพิร์ธสนิทอะค่ะ เป็นทีมงานที่เพิร์ธได้เพิ่งถ่ายทำไป เป็นทีมงานที่แบบรู้จักแล้วก็สนิทกับพี่ทอยด้วย ก็เลยจะมีผ่านไปผ่านมาเจอกันตลอดค่ะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยเพิร์ธเองก็ไปทำงานกลุ่มกับของทางมหาลัยของเพิร์ธเอง ส่วนพี่ทอยเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกันเลยค่ะ ไปกับเพื่อนของพี่เขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไป
ก็
เจอกันโดยบังเอิญเหรอ
ใช่ค่ะบังเอิญจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เจอกันแล้วก็ทักทายกันตามปกติค่ะ
อืม
อ่าตกใจไหมเพราะมีข่าวด้วยกันออกมา
ใช่ซึ่ง ตกใจค่ะตกใจมากอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
คือด้วยความที่เพิร์ธก็เข้าใจว่าคือด้วย รูปนั้นที่ออกมาอะไรเงี้ยค่ะ กับท่าทางบางอย่าง คือเพิร์ธอะเป็นคนที่แบบว่าสไตล์เหมือนแบบว่า แมนแมนไม่ได้คิดอะไรเงี้ยค่ะ คือเหมือนเพิร์ธ treat เพื่อนผู้หญิงกับเพื่อนผู้ชายจะเท่าๆกัน
เหมือนกันอ่า
ด้วยความที่เพิร์ธเองยังแบบเป็นคนเหมือนไม่ได้คิดอะไรเยอะค่ะ เลยทำให้ภาพที่ออกมาเลยดูแบบเหมือนดูมี
สนิทกัน
something ดูอะไรเงี้ยค่ะ แต่เรื่องสนิทกันก็สนิทกันจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีอะไรเลย
อืม
อ่า
หลังจากที่มันมีข่าวออกมาแล้วทางทอยเองได้คุยกันไหมฮะว่าแบบ
มีได้คุยบ้างค่ะ พี่ทอยก็โทรมาขอโทษ
เออ
ใช่ค่ะขอโทษแบบไม่คิดเหมือนกันว่าเหมือนกับว่าจะทำให้มันแบบ
ข่าว
จะเป็นข่าวแบบนี้ ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะพี่เขาก็มีโทรมาขอโทษเหมือนกัน
เอออย่างตัวเราเองเป็นไงบ้างพอมีข่าวแล้วผลกระทบที่มันได้อ่ะ ตอนแรกๆอ่ะ
อืม เอาจริง ๆ ตอนเห็นข่าวก็แอบรู้สึกเครียดแล้วก็กังวลเหมือนกันค่ะเพราะว่ากลัวว่าไม่ได้มีผลกระทบแค่กับเรา
อืม
คือกลัวว่าจะมีผลกระทบกับทางอื่น ๆ ด้วยแบบทั้งทางช่องหรือแบบคนที่เขารักเขา
อืม
support เขา care เราอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยรู้สึกแบบว่าอยากขอโทษทุกคนที่แบบว่าทั้งแฟนคลับพี่ทอยแล้วก็แฟนคลับเพิร์ธด้วยอะไรเงี้ยค่ะที่ support และให้กำลังใจเพิร์ธที่แบบว่ามันพอมาเห็นแบบนี้ก็กลัวทุกคนจะรู้สึกกังวลรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เออ
เออ
ยืนยันว่าสนิทในฐานะพี่น้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
อืมอย่างข่าวออกมาแล้วมันมีคอมเมนต์อะไรที่มา anti อะไรอย่างนี้เราไหม
อืมก็มีบ้างค่ะใช่มีบ้าง
มีบ้างอืมมันบั่นทอนเราไหมฮะ
มันก็
สู้ไหวไหมมันเหมือนแบบข่าวแรกเลยเนาะที่แบบเออ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ มันอาจจะแค่รู้สึกแบบว่าโหวงๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็เข้าใจทุกคนค่ะ ด้วยความที่พอข่าวมันออกมาแบบนั้น มันก็ทำให้ทุกคนเข้าใจแบบนั้นได้อะไรเงี้ยค่ะเพิร์ธก็เลยไม่ได้รู้สึกแบบว่าโกรธหรือว่ารู้สึกแบบไม่เข้าใจอะไรคือเข้าใจทุกคนค่ะ
อืม อืม อ่าทุกวันนี้ก็อยากบอกอะไรกับเขาเพื่อแบบชี้แจงให้เคลียร์เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ไม่มีอะไรจริง
อย่างข่าวที่เกิดขึ้นหลายคนก็โยงไปว่าแบบเป็นมือที่สามหรือเปล่าทำให้เขาเลิก่กันอะไรเงี้ยเออเราจะชี้แจงอย่างนี้ยังไงบ้าง
ๆใช ใช่ใช่ค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องมือที่สามแน่นอนค่ะใช่เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรตรงนี้จริงๆใช่ค่ะเราสนิทกันในฐานะพี่น้องจริงๆค่ะ
อืม อืม อืม
อะไรยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่มีคนไปโยงว่ากับ คนปัจจุบันน้องแม็ก
ใช
ความสัมพันธ์เป็นยังไงคะ
่ คือ เพิร์ทจะบอกว่าตั้งแต่ตอนที่เพิร์ทเริ่มคบกับพี่แม็กอะค่ะเพิร์ทก็จริงใจกับทุกคนโดยการที่แบบเราบอกตรงๆเลยว่าแบบเพิร์ทคบกับพี่แม็กอยู่ใช่ไหมคะช่วงนั้นแต่ว่าเพิร์ทกับพี่แม็กอะมีการลดสถานะกันลงมาตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีที่ผ่านมาแล้วค่ะแต่คือเราลดสถานะในแบบที่เราเหมือนเรามาคุยกันแล้วว่าเราแบบอยู่ตรงนี้ต่อด้วยความที่เราต่างคนต่างมีงานอะไรเงี้ยค่ะพอช่วงโควิดซามันเลยทำให้เราได้กลับมาทำงานมากขึ้นใช่ไหมคะพอทำงานแล้วตัวเพิร์ทเองก็ทั้งถ่ายละครถ่ายซีรีส์แล้วพี่แม็กเขาก็มีซีรีส์ที่แบบว่าเป็นผลงานแบบเต็มๆเรื่องแรกจริงๆอะไรเงี้ยค่ะตัวเขาเองก็
อืม
ต้องโฟกัสตรงนี้ด้วยตัวเพิร์ทเองก็โฟกัสตรงนี้ด้วยมันเลยทำให้เหมือนพอเวลามันผ่านมาแล้วเรารู้สึกว่าเพิร์ทเริ่มเหมือนโฟกัสกับจุดอื่นมากกว่าหมายถึงว่ารู้สึกว่าเราอยากดีพอในงานตรงนี้เราอยากทำตรงนี้ให้มันเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะอยากทำให้แบบยังอยากดูแลครอบครัวได้อยากดูแลน้องได้ให้เต็มที่ก็เลยแบบพอมาถึงจุดหนึ่งเราได้มานั่งคุยกันก็รู้สึกว่าเออเราลองกลับไปในสถานะที่มัน ก่อนหน้านี้ดีไหมอะไรเงี้ยค่ะเผื่อที่เราจะได้แบบเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังหวังดีต่อกันอยู่แต่ว่ามันยังยืนยาวมากกว่าการที่เราจะแบบมาคบกันเป็นแบบกุ๊กกิ๊กนะอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าจบกันด้วยดีคุยกันด้วยเหตุผล
จบกันด้วยดีค่ะใช่เพราะว่า ตอนที่เราจบกันเรายังมีการแบบกินข้าวกันได้เจอกันได้อะไรเงี้ยค่ะคือมีอะไรปรึกษากันตลอดคือเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังมีความลดสถานะก็จริงแต่ว่าเรายังหวังดีต่อกันมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
ทุกวันนี้ยังเป็นพี่น้องยังเป็นเพื่อนยังคุยกัน
ยังคุยกันได้หมด
ใช่ยังคุยกันได้หมดจริงๆค่ะ
ได้
แต่มันก็มีเรื่องของการ unfollow ด้วย
ใช่ คือเรื่อง unfollow เนี่ยตัวเพิร์ทเองก็เพิ่งเห็นตอนที่ข่าวออกเหมือนกันค่ะ เห็นจากทางช่องทางอื่นเหมือนกัน เอาจริงๆก็ตกใจเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าถามความรู้สึกเพิร์ทก็รู้สึกว่าสุดท้ายเราก็เคารพการตัดสินใจของเขาเนาะหมายถึงว่าแบบก็ยัง support ในความคิดเขาการตัดสินใจของเขาอยู่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างพอมีข่าวกับเรากับทอยอะไรเงี้ยทางเพิร์ทเองเขาถามไหมคะเพราะว่ามันอาจจะแบบช่วงคาบเกี่ยวกันอะไรเงี้ยเขาอาจจะเข้าใจผิดได้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะคือด้วยความที่ตอนที่เราลดสถานะกันมาค่ะเพิร์ทไม่ได้เหมือนกับว่าไม่ได้มีโอกาสมาเจอพี่ๆทุกคนแล้วก็เราแบบเหมือนไม่ได้มานั่งพูดว่าเอ้ยวันนี้สถานะเราเป็นอย่างนี้แล้วนะเราลดลงมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เรายังคุยกันได้อยู่มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังดีต่อกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเพิร์ทไม่มีโอกาสออกมาพูดแล้วมันกลัวพูดแล้วมันจะดูแบบถ้าเลิกกันมันจะแบบแต่ว่าทะเลาะกันหรือเปล่าเลิกกันคือเราขัดแย้งกันหรือเปล่าก็เลยไม่อยากทุกคนเข้าใจแบบนั้นค่ะใช่แต่ว่า
อืม อืมอืม อืม
แล้วอย่าง
<laughs> พอทุกคนที่ไทม์ไลน์มันคาบเกี่ยวกันกับข่าวที่เพิ่งออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็เลยเหมือนเข้าใจผิดกันได้ว่ามือที่สามหรือเปล่ามันคาบเกี่ยวกันไหมแต่ว่าไม่มีมือที่สามแน่นอนค่ะ
อืม เออ
แล้วทำไมถึง unfollow กัน
ก็ เหมือนเพิร์ทก็เพิ่งเห็นว่าเขามา un เพิร์ทเหมือนกันนะคะใช่หมายถึงว่าเพิร์ทไม่ได้เข้าไปดูอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนกับตอนที่ข่าวออกก็รู้พร้อมทุกคน
อ๋อ อืมอืมอืม อันมาอันกลับเหรอ
อืม
เราก็รู้สึกแบบตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะแบบเพราะอะไรนะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายแบบก็คิดว่าเออหรือเพราะว่าการที่เราลดสถานะกันมาการที่เราไม่ได้เห็นอีกคนนึงมากเท่าที่ปกติเคยเห็นน่ะมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าก็ได้
เออ
อืม
เพื่อรู้สึกว่าเออถ้าแบบนั้นเรารู้กันอยู่แล้วว่าเราคุยกันเข้าใจในวันที่เราลดความสัมพันธ์อะไรเงี้ยค่ะการ unfollow มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่มันแบบ ไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้น
เพื่อนว่าตัวเขาเข้าใจผิดไหมว่า มันมีข่าวเรากับทอยพอดีแล้วเขาเข้าใจผิดแล้วมันทำให้เขา unfollow เราอะไรเงี้ย
หมายถึงตัวพี่แม็กซ์ใช่ไหมคะ
เออ
เอาจริงมีแอบคิดบ้างค่ะว่าตัวเขาเองก็คงเห็นข่าวเหมือนกันแล้วเขาจะแบบมารู้สึกแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเพิร์ทกับเขาก็ไม่ได้คุยกันตั้งแต่ตอนที่ช่วงข่าวออกอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้มีการมานั่งแบบว่า
เออ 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 ไม่ต้องอธิบายเหรอ
ใช่
เออ
คือเหมือนมันไม่ได้ต้องมานั่งอธิบายเพราะเหมือนยิ่งเราไม่ได้อยู่ในสถานะนั้นแล้วอ่ะมันยิ่งชัดเจนกันแล้วว่าเรารู้อยู่แล้วว่าอีกคนนึงเป็นยังไงที่ผ่านมาในความสัมพันธ์เรารู้จักกันดีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
อีกคนนึงน่าจะรู้แล้วว่าเราไม่ใช่แบบนั้นเราไม่มีทางแบบทำแบบนั้นเพิร์ทก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเขาเชื่อว่าเพิร์ทรู้ว่าเพิร์ทเป็นคนยังไงมากพออะไรเงี้ย
อืม
อะอย่างก็มีอยู่ช่องหนึ่งเขาเขียนไว้ว่าแบบเธอไปพัทยากับทอยอยากจะชี้แจงอะไรบ้าง
อันนี้ตอนเห็นก็ตกใจเหมือนกันค่ะไม่มีเลยค่ะไม่มีพัทยายิงปืนอะไรใดๆแบบไม่มีจริงๆค่ะช่วงนี้เพิร์ทมีแต่วนทำงานเรียนแล้วก็อยู่กับครอบครัวที่บ้านจริงๆค่ะใช่ถ้าไปเที่ยวอยากจะพาคุณแม่ไปเที่ยวมากกว่าจริงๆค่ะ
เพราะโดยปกติเรากับคุณแม่จะตัวติดกันมาก
ใช่คือตัวติดกับคุณแม่จริงๆค่ะยิ่งแบบว่าเวลาว่างๆอ่ะส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับครอบครัวมากกว่าอย่างที่ทุกคนเห็นอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่
เคยกังวลใจไหมว่าแบบ กลัวว่ามันจะมีการขุดคุยหรือเดี๋ยวหลังจากนี้มันอาจจะมีรูปอะไรออกมาอีกก็ได้อะไรเงี้ยเรามั่นใจในตัวเองแค่ไหน
ก็ค่อนข้างมั่นใจมากค่ะเพราะว่าเหมือนเรารู้ดีอยู่ว่าแบบว่าทุกวันนี้ความสัมพันธ์ระหว่างเพิร์ทกับพี่ทอยหรือแบบหลายๆอย่างมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ก็อยากให้ทุกคนแบบว่า
เออ อืม
ยัง support ที่ผลงานดีกว่าค่ะตัวเพิร์ทเองตอนเนี้ยยังไม่ได้มาคิดเรื่องรักๆอะไรอย่างงี้เท่าไหร่เลยค่ะด้วยความที่พอตอนนี้มันเพิร์ทก็แอบยุ่งมากจริงๆอย่างที่บอกค่ะว่าแบบยังอยากเป็นคนที่แบบเหมือนพอเราทำในงานในวงการเราเห็นแบบ
อ่า
inspiration เราเยอะมากอะเราอยากแบบอุ๊ยอันนี้ก็อยากทำให้มันดีอันนี้อยากทำให้มันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอถึงจริงๆก็รู้สึกว่าพอตรงเนี้ยเรากลับมาโฟกัสงานดีกว่าเรื่องรักให้แบบเป็นเรื่อง
เออ
รองๆลงมาดี
โอเค
เออ
กว่ายังไม่ได้คิดเท่า
อ่ะ
ตอน
ไหร่ค่ะ
พูดสถานะตัวเองนิดนึงตอนนี้เป็นไงคะโสดไหมคะตอนนี้
ตอนนี้โสดโสดค่ะ
เออ
โสดมากแล้วคุณแม่ห่วงมาก
โสดเลย คุณแม่
เออ
เออ
ห่วงบอกเลยนะ
อ่า
เออ
<laughs> ก็โสดค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบถึงขนาดปิดกั้นโอกาสตัวเองอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เอางานเป็นหลัก
อืม
ใช่ค่ะเอางานเป็นหลักดีกว่าตอนนี้
แต่ว่าก็ถ้ามีคนมาจีบจีบได้ไหม
คิดดูก่อนคิดดูก่อน
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้น่ารัก เออ